กองบัญชาการกองทัพไทยกับงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์
เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดผสมเทียม ออกให้บริการผสมเทียม และปฏิบัติการด้านปศุสัตว์ ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน 1 ราย คือนางสมัย บุญสิทธิ์ พร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อลดความเสี่ยงต่อการรับและแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ณ บ้านเลขที่ 164 หมู่ที่ 5 บ้านหนองบัวแดง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ ทุกเวลาและทุกโอกาส